ยิงบอลเธอเรียกมาเดี๋ยวต้องสาม
โอ้โหเหยียบเยอะโอ้ยมั่วซั่วหมดเลยไม่เห็น บ้า เฮ้ยไอ ไอคนนั้นนี่มันใครวะ ไอ้ที่สักเยอะๆเคยมานั่งดูครั้งนึงอ่ะเพื่อนกันวะ เพื่อนแชมป์เหรอ เพื่อนก็นี่แหละ ที่สักเยอะๆนะ เออ ใครใครนะ
แชมป์มันเปิดร้านสักอยู่ไง
แล้วไง แล้วแล้วเกี่ยวอะไรกับคนนั้นอ่ะ
มันชื่อแชมป์
อ๋อไอคนนั้นชื่อแชมป์นึกว่าไอแชมป์เนี่ย
โอ้แล้วเรียบร้อยครับโอ้เป็นไปได้ครับโอ้ดูครับ โอ้โหไปครับนะลูกนี้ปลายทางครับโอ้โหปลายทางครับไปบอดี้สแลมครับมาแล้วครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับโอ้สมาธิยังไม่มีครับโดนลงโทษเลยครับมิดฟิลด์หนึ่งหนึ่งแล้วครับโอ้เกมยังไม่ผ่านหนึ่งนาทีแรกครับเป็นไปได้ครับโอ้สวรรค์มีตาครับ โอ้สวรรค์มีตาจริงๆครับลูกนี้ ไปครับโอ้เดไปครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งแล้วครับโอ้ เอาละครับแม่นี่ถ้าเป็นพิเต้นี่คงไม่ได้ครับลูกนี้ครับ อาจจะไปล็อกโกยครับ
พอไม่ได้บอลเป็นโอกาสจะเล่นบอล
โอ้ข้ามฟ้าน่ากลัวแต่ยังได้ครับหาตรงมาแล้วตัวจังหวะนี้แล้วถางบางทนครับลุยมาลูกนี้ ไปขวามีโอ้โหเรียกนี่ตูครับได้ยินทั้งสนามพิวัตรยิงเองหรือเปล่าแม่เปิดไม่ดีครับลูกนี้ โอ้โห เรียกอย่างนี้ไม่ส่งก็คงไม่ได้ครับมาดูครับลองลั่นเลยครับพี่วัดเอ้าแล้วโอ้โหเอาอีกแล้วครับมิดฟิลด์ ครึ่งหลังนี้ส่งแอนดี้แคโรกลับมาครับสำหรับมิดฟิลด์ครับโดนไปแล้วหนึ่งประตูต่อหนึ่ง เจ็ด ให้ซ้ายครับพด พดนี่ตอนนี้เรียกว่ายึดเป็นแบ็คซ้ายตัวจริงเลยครับนะ บอยพดพลิกเข้ามาลูกนี้ดึงกลับอีกทีหนึ่งยังถึงครับเจ็ด บอย เจ็ดล็อกขวาแล้วจ่ายโอ้โหฉลับแล้วเข้าซองครับอ่าเกมนี้ตอนนี้กลับมาสนุกแล้วครับ ส่วนคู่อาร์เซนอลนี่กำลังจะลงสนามครับ
แพ้สามหนึ่ง เจอเลสเตอร์ แพ้สามหนึ่ง นี่ฟังไม่จบนะเนี่ย
เชียร์ทีมคนไทย
เออเราเชียร์คนไทยดีวะว่าเลสเตอร์ต้องชนะสามหนึ่ง
เอาอะไรวะพี่กลับกอกที่ไหน
ให้เลสเตอร์ชนะ
พี่เต้สองหัวเหรอ
ไม่ใช่สองหัวเดี๋ยวไม่อยากไม่อยากทำร้ายจิตใจใคร
ของใจนะอย่างเงี้ย
อาร์ต
แม่งไม่รอลงมาจ่าย
เตะทิ้งขึ้นมาครับเอ้าแซมหมงลูกนี้ไป เจ็ด
เดี๋ยวพี่เอา
เอาแล้วดักได้ครับตอนนี้เกมให้มาลูกนี้ไปถึงก่อนครับโอ้โหแต่จังหวะตบกลับคืนมาไม่ดีครับโค้ชโอ้ให้มาแล้วดูวิ่งทำทางอ๋อวิ่งไปไหนครับ แล้วโดนสวนพิวัตรอ้าวเข้าขวาพิวัตรยังไงครับลากมายิงเองเลยครับปัดทิ้งแล้วจังหวะสุดท้ายเกมไปยัดโอ้โหไม่โดนใครครับ โอ้โหนี่ถ้าโดนใครนี่มีโอกาสเข้าประตูได้เลยครับโอ้โหจังหวะนี้
ฝนมันสาดสาด แย่
แล้วยิงโอ้โหลูกนี้สมัครแซ่แล้วผู้สาตู ยังไม่ได้ครับเป็นบอลทุ่มทางขวาของทางด้านมิดฟิลด์ครับแอนดี้เจดจับบอลไม่ดีโอ้โหเกมถึงเลยครับแล้วเตะทิ้งครับเอ้าลูกนี้ฟาวไปก่อนครับ โอ้ผู้ตัดสินมองว่าจังหวะแรกเกมไปเข้าจากด้านหลังครับโอ้โห เจดครับแม่จังหวะคลองบอลอยู่ครับเมื่อสักครู่โดนเข้าจากด้านหลังครับ ก็ฟาวไปครับเป็นฟรีคิกระยะ นอกกรอบเขตโทษครับสำหรับมิดฟิลด์ครับ อยู่ที่บอลนี่เป็นแซมครับจะรับหน้าที่เป็นคนเปิดลูกนี้ครับจะยิงหรือจะเปิดเดี๋ยวต้องดูครับ อ่าครับเสียงนกหวีดดังแซมปั่นโค้งโอ้โหเอ้าแล้วตบลูกนี้ตบบนเส้นโอ้โหลูกนี้แม่เลยเชื่อแล้วหมูกับหกครับ โอ้เอาแล้วจังหวะนี้หมูหกเหมือนกันครับโอ้ยไม่รู้ว่าบอลมันร้อนหรือเปล่าแล้วแม่ดูแถวตูสองคนเอาสองมือสองไม้รับไม่อยู่ครับโอ้โหดู เป็นไม่ได้ครับโอ้ทั้งชาติทั้งทางด้านตั้มครับแม่ บอลมันร้อนหรือยังไงครับ เราเล่นเร็วแล้วครับมิดฟิลด์มาแล้วจะสวนกับบอย แอนดี้เจ็ด เจ็ดโอ้โหไม่ได้ดูข้างหลังครับมาแล้วแล้วจังหวะนี้ยังแก้ได้ออกมาทางซ้ายกับบอยอ้าวเข้าขวาบอยยิงแล้วไม่ตรงกรอบโอ้โห โอ้ถึงก่อนครับเจดให้ทางซ้ายแม่ไม่ถึงครับลูกนี้ยังมีซ้อนครับเจดทดไปเองครับทดลงมาสวยแล้วไหลทางซ้ายจังหวะนี้เอ้าเราตู้ก็เปิดโอ้โหเปิดไปอัดตัวที่ล้มอยู่ แม่กันล้มอยู่เฉยๆนี่เปิดไปติดเองครับโอ้โหแล้วทดจะแหวกโอ้โหเอาตัวรอดมาสวยสองคนเจดเน่งเน่งลูกแปรโอ้โหลูกนี้เตะโอ้โหลงเต็มเต็มครับโอ้บอยครับวิ่งมาเหมือนขาอ่อนครับแพ้วืดไปเฉยเลยครับโอ้ลูกนี้ น่าจะโดนสักหน่อยก็ยังดีครับโอ้โหที่เหลือเชื่อว่าเตะลงเต็มๆเฉยเลยครับบอยโอ้โห ถ้าเป็นแอนดี้คงเข้าไปแล้ว โอ้ โหแล้วสกอร์นี่ยังลูกผีลูกคนอยู่ครับหนึ่งหนึ่งแบบนี้ครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ ฝนก็ตกแล้วด้วยครับใครสาบงสาบานไว้ตอนนี้ก็เรียกว่า เอาครับจังหวะนี้แอนดี้ ชิปมาทางขวาครับเอ้าจับไม่ดีครับโอ้โหแซม แซมในเกมนี้ถอยตัวเองลงไปเล่นแบ็คขวาเลยครับ โอ้ยแล้วโดนเปิดปุ่มเข้าไปนิดนึงครับอาจจะไม่ได้ตั้งใจครับ แต่ว่าโอ้โหจังหวะออกบอลไปแล้วนะดูครับ ไม่รู้โดนอะไรเข้าไปแล้วเมื่อสักครู่ครับจังหวะ ก็ อ่าเป็น ลูกฟรีคิกจากแดนตัวเองขึ้นมาครับโอ้โหเจ็บเลยครับทางด้านตรง ไหวหรือเปล่าครับไหวอยู่ครับ ไม่ดูจะมารอเคลียร์ บอกไหวครับ อ่าเช็ดตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับไป อาจจะไปแม่เพราะทรงผมแกด้วยหรือเปล่าครับจังหวะเช็ดมันเลย control ไม่ค่อยได้ครับแม่ไปมัดจุกแบบนี้ครับ ตาม ทด โอ้ให้บอลจังหวะนี้ยังมาได้หรือเปล่าโอ้โห เจดกลับไปตั้งกันใหม่แล้วหลังสุดโอ้โหดูครับนี่เซตบอลขึ้นไปบุกกันหมดแล้วครับมิดฟิลด์ ไปได้ครับทศ แล้วเปิดหักข้อ ออกไปทางด้านแซมขออภัยครับสักครู่ เจด กลับมาที่แซมอีกทีครับริมเส้นลูกนี้ตกคืนมาเจดชิปไม่ผ่านจังหวะสองยังไปคอบอลได้เอาแล้วเปิดติดเกมโอ้โหลูกนี้ยังแก้สวยแล้วกลับไปตั้งกันใหม่ครับดูแล้วข้ามฟากเร็วทันทีแล้วทางซ้ายครับทศ ลากจี้เข้าหาครับเราจะทำจริงหรือเปล่าแอนดี้คืนกลับมาตั้งกันใหม่บอยลงมาลงบอลต่ำเลยครับตอนนี้ ไปสั้นๆครับเจดพลิกแล้วเปลี่ยนทางขวา โอ้โหเปิดยัดลูกนี้ไม่ผ่านครับ แล้วยิงโอ้โหเจดกึ่งยิงกึ่งดีครับลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหมิดฟิลไม่ได้ประตูที่สองครับ มีโอกาสก็ค่อนข้างจะเยอะทีเดียวครับแต่ตอนนี้ยังทำประตูที่สองไม่ได้ในเกมอึดอัดเลยครับต้องการประตูเพื่อจะปลดล็อกขึ้นนำครับ ยังเสมอกันอยู่ที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับแล้วทิ้งบอลยาวขึ้นมาตรงข้างหน้ามีพี่บัสแล้วเก็บโอ้โหดูครับดูดบอลอย่างกระจับวาง เก็บได้ครับ ทดลากจี้ขึ้นมาสวยครับโอ้โหบอยเอ้าแอนดี้ทะลุมาจังหวะนี้แล้วยิงไม่ผ่านกองหลังครับโอ้โห จับบอลลั่นไปแล้วครับแต่กลายเป็นดีแล้วจังหวะสุดท้ายยังได้เป็น corner kick เราเล่นสั้นครับทดยิงอัดเสาแรกโอ้โหไม่ตรงกรอบครับจังหวะนี้น่าจะโดนผู้รักษาประตูออกไปครับจังหวะสุดท้ายครับ แล้วจะขอเป็นตัวครับโอ้โหเกมไม่ไหวแล้วครับตอนนี้เอาทางด้านโลครับลงมาแทนครับ แล้วเจดโอ้โหจังหวะนี้ไม่น่าเชื่อครับแม่มงหลุดไปเยอะเลยครับปกติในลูกถนัดเลยครับโอ้โหลูกอากาศครับเจด โอ้โหเพื่อนนี่เปิดมานี่โอ้โหเคิร์ฟมาเข้าหัวพอดีพอดีเลยครับแม่ จังหวะสุดท้ายสะบัดแล้วแม่มันโดนหนาไปหน่อยครับ โอ้คิกครับสาดยาวเลยครับแม่มีลงส่งด้วยเอ้าแล้วจังหวะนี้ เอ้าเอ้าพลาดแล้วไม่ติดลูกไปกระแทกผู้สาประตูจังหวะนี้ปาครับโลโอ้โห ขึ้นไม่ถึงนี่เล่นช่วงล่างเลยครับ เอ้าแล้วเหมือนฝนจะตกลงมาซะแล้วตอนนี้ ใครไปสาบงสาบานไว้ก็รีบเข้าที่โล่งเลยครับ โอ้โหลงมาสวยครับบอยเน่งๆปาดมาแล้วแอนดี้แคโรครับประตูที่สองครับโอ้โห ต้องให้เครดิตทางด้านบอยครับ นี่ครับลงมานี่ไม่ได้ยิงก็จริงแต่จังหวะนี้เป็นคน assist ให้ครับโอ้โหดูว่าไหลมาไม่ต้องทำอะไรครับ พาหวายพาลงมาครับเน่งๆครับแอนดี้แล้วแปรลูกนี้รถพระป่าไม่คว่ำครับโอ้โห อ่าถ้ารถพระป่าคว่ำขึ้นมายุ่งครับ โอ้ลูกนี้แปรไม่เข้าก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะแล้วมาขอให้เตะโดนอย่างเดียวมีโอกาสเป็นประตูเรียกว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ สกอร์นี่เราขยับเลยมาคู่เราได้ประตูจนได้ครับสำหรับทางด้านมิดฟิลด์ครับกลับขึ้นมานำอีกครั้งหนึ่งเป็นสองประตูต่อหนึ่งครับเอาแล้วนี่ครับใครไปยันใครครับโอ้เป็นทางด้านเพียบครับไปยันใส่ทางด้านมิดฟิลด์ครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินมองว่าไปเปิดปุ่มครับให้เป็นลูกฟรีคิกครับ มาลุ้นจากลูก set piece อีกครั้งหนึ่งครับสำหรับมิดฟิลด์ครับเยื้องออกมาทางด้านขวานอกกรอบเขตโทษครับ เอาแล้วมาดูครับฟรีคิกระยะก็ค่อนข้างจะไกลนิดนึงครับแต่ว่าได้ลุ้นครับเจดนี่แม่มีท่ายิงเฉพาะตัวด้วยลูกไซก้อยครับเดี๋ยวต้องดูครับ อ่าแล้วกำแพงเรียกมาสามคนครับสำหรับมิดฟิลด์ครับวิ่งมาแล้วจังหวะนี้ปั่นไปทางซ้าย แล้วเพื่อนอยู่ตรงไหนครับตรงนั้น โอ้นี่เกี่ยวไปเตรียมกันตอนไหนครับจังหวะนี้ โอ้โห เพื่อนทำหน้างงเลยครับแกให้บอลมาแบบนี้ไม่รู้ตรง นั้นนี่ใครจะไปเล่นครับโอ้โหสองคนยืนกักกันเองครับเอ้าแล้วปลายแตะไม่ดีแต่ว่ายังหนากว่าครับ คืนกลับไปเอาฝนตกแล้วครับ
เฮ้ยเป็นจับจับไอ้นี่จับไอ้นี่ เอออย่าให้มันหลุดออกมา หลวมเหรอ เออมันหลวมมันหลวมมันไม่ค่อยรีบอล เออจับไปจับไป แล้วเราปล่อยแล้ว
เอากลับมาตั้งกันใหม่ครับโอ้โหตอนนี้ฝนตกมาน่าจะลื่นขึ้นนิดนึงด้วยครับ แซมไหลมาสวยบอยเอาอีกแล้วบอยจังหวะนี้เปิดไม่ผ่าน พี่รัต ล็อกแล้วตู้ครับทางขวามีวิ่งเติมไปให้ลูกนี้ดอง รอบอลไหลแล้วเปิดเอ้าแล้วโดนโหโน เตะลูกนี้เต็มเต็มเลยครับแต่ไม่ใช่บอลครับโอ้โหไปเตะผู้ทำประตูของมิดฟิลด์ครับ โอ้โหใช่ครับนี่เพื่อนเก่าเลยครับเคยเล่นทีมเดียวกันมาก่อน แม่รู้จักกันในตัวดีเลยครับ <laughs> ตรงนี้ซัดเต็มเต็มไม่โดนบอลครับโดนเพื่อนครับ น่าเสียดายครับเมื่อสักครู่โอ้ถ้าโดนบอลมีโอกาสเป็นประตูสูงมากจังหวะถึงยิงหนึ่งผ่านของดองครับ ไม่ได้ครับประตูที่สองครับเพื่อจะตีเสมอให้กับทางด้านเพียบครับ เอาเลยใหญ่กว่าเอาบอลมาได้ครับจิ้มลูกนี้ พี่มัดยังเก็บได้ครับตรงกลาง ไปโอ้โหจ่ายบอลไม่ผ่านครับโอ้โหแล้วกระดกมาลูกนี้ตรงไปโอ้โหท่าสวยด้วยครับเจ็ด สลับแล้วลูกนี้แล้วเข้าสองครับ ทิ้งสวนกลับมาเลยครับข้างหน้ามงได้ครับจังหวะแรกพี่มัดเก็บหางครับแล้วปั๊มลูกนี้ทด เจอพี่มัดยังไงครับ ทดแหมเอาไว้ได้โอ้เรียกดีกว่าทด หลบมาแล้วทางขวาว่างอยู่ให้มาพี่ชาตั้งป้อมแล้วก็ยิงเองลูกนี้เอ้ารับโอ้โหเรียบร้อยครับ โอ้เป็นการเอาเข้าประตูตัวเองตรงโอ้โหดูครับ แม่ยิงไม่ดีแล้วด้วยครับพี่ชาโอ้โหแล้วดูครับกองหลังครับจังหวะนี้ไปสะกิดแล้วบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเสาแรกครับเสร็จเลยครับเพียบ โอ้โหลูกนี้ต้องบอกว่านอกจากเก่งแล้วเนี่ยมีโชคด้วยครับโอ้โหมิดฟิลด์ครับดูครับ น่าดูเหมือนเทพีแห่งโชคชะตาจะอยู่ฝั่งมิดฟิลด์ครับวันนี้ ฝนตกมานี่ไม่รู้เกี่ยวลูกนี้ด้วยหรือเปล่าครับอาจจะเกี่ยวครับเพราะว่ามันลื่น ก็ได้ประตูจนได้ครับที่สามครับของมิดฟิลด์ ให้ยัดขึ้นมาทางขวาไม่ดีแล้วโอ้โหพี่มัดแบกไปสวยครับทางขวาเอา แต่ร้อยทีไม่ผ่าน ตามที่บอลอ้าวแล้วฟาวก่อนครับโอ้โหผู้ตัดสิน จับเป็นแฮนด์บอลครับโอ้โหพี่มัดจังหวะนี้ใช้มือช่วยครับนอกจากขานี่ไม่ทันแล้วไปใช้มือด้วยครับ ตั้งเตะเล่นสั้นเลยครับมิดฟิลด์ เจ็ด เปลี่ยนแกนออกมาทางซ้ายครับทศ หลบไปแล้วให้ลูกนี้หนึ่งสองกับทศแล้วโอ้ทศมาลึกไปหน่อยแอนดี้ ไม่ผ่านแอนดี้ไหลหลังมาตอนนี้บอยหลบไปได้แล้ว ไหลมา โอ้โหดูครับ เจ็ด ยังไม่ยิงพี่จาบอยเจ็ดอีกครั้งจะเปลี่ยนแกนชันแลบ ยังเก็บได้ครับมิดฟิลด์บอย ไปสุดเส้นแล้วหักเอ้าแอนดี้ไปแล้วโอ้โหทดดิ้งมายิงติดอีกครับ เราจะขอเปลี่ยนตัวครับโอ้ถอดทางด้านโลออกครับ จริงๆโลนี่ก็เพิ่งจะได้ลงมาไม่นานครับ ไปถอดโลออกอีกแล้วครับ เอาทางด้านที่ตูนมาครับ โอ้โห ทิ้งมาลูกนี้ครับ ก็ลึกเกินไปครับจังหวะสุดท้าย เป็นโกลคิกขึ้นมาครับของมิดฟิลด์ นำอยู่สามประตูต่อหนึ่งครับ ข้ามออกมาทางซ้ายครับทศ บอย โอ้โหให้มาสวยพี่จา จับแรกไม่ดีครับ จังหวะสองเลี้ยงเข้าในอ้าวแล้วให้บอลสั้นครับทันแลบมาลูกนี้พี่เต้ดักได้ครับ ย้อนออกมาตาย มัด อ้าวเราเสียบอลครับทศ ดูครับแหวกมาตรงกลางครับทศ แอนดี้ ชิปกลับมาจะให้ทศโอ้โห เตะทิ้งเลยครับ เปลี่ยนเอาโลลงครับถอดน่าจะเป็นพี่มัดออกครับ เอาโลกลับลงมาครับ ตามที่บอลพิจา เปิดไม่ดีครับเตะทิ้งเลยครับดอง ยังได้เป็นลูกทุ่มครับทางด้าน ซ้ายครับ พิจาทุ่มยัดเข้ามาตรงกลางครับบอย ไปเองครับบอยหลบมาโอ้โห ยิงลูกนี้มาถ้าไม่ฉลับนี่มีโอกาสเข้าเลยครับเพราะว่า จังหวะสุดท้ายนี่มาดูเหมือนวิถีบอลนี่จะตรงกรอบด้วยครับได้เป็น corner kick ทางฝั่งขวาครับอ่าได้เปิดเข้ามาลุ้นครับมิดฟิลด์เจดชิปไปเสาไกลไม่ผ่านครับผมทิ้ง เจดเจอกับโลครับเจด โลมาสวยแล้วชิปลูกนี้โอ้โหบอยมงเต็มเต็มนะแต่ไม่ผ่านผู้สาตูครับโอ้โห แม่กระโดดทะยานมาโหม่งลูกนี้เน่งๆเลยครับโอ้โหแต่โหม่งไม่ตรงตัว เอาแล้วเน่งๆเหมือนกันโลยิง โอ้ใจร้อนครับแม่ดูครับกองเชียร์นี่เสียดายเลยครับ เออจังหวะนี้เต้หม่งบรรจงเช็ดมาให้เลยครับโอ้โหดูครับ
เอาบอลมาหน่อยติง ติงเขียนบอลมาหน่อย
โทษเจ็ดเอ้ากลายเป็นดีครับทางขวาแอนดี้ ย้อนกลับมาเจ็ด ให้แล้วไปไม่ผ่านครับ อย่าทิ้งครับเจ็ดลูกนี้ได้เป็นลูกทุ่มของเพียบครับ ดูว่านี่จะทุ่มเร็วครับดูเพื่อนวิ่งมาประคองแล้วครับ ย้อนมาโลชิปแล้วโอ้โหจังหวะนี้จะให้พี่ตูนครับมา ดูจังหวะให้บอลนี่ก็พยายามจะเปิดให้เพื่อนแต่มันไม่แม่นครับตรงนี้แม่ใจกว้างแล้วด้วยครับ เป็นสั้นครับเจด พี่กา ให้ไปริมเส้นสวยครับ แอนดี้บอย บอยเจอโดนดีเลยอยู่นิดนึงคืนกลับมาเจด อ๋อสั้นๆครับโค้ช โค้ชลองเองเลยครับโอ้โหแล้วไม่ตรงกรอบ เวลาจริงจะหมดแล้วครับช่วงครึ่งเวลาหลังครับตอนนี้อยู่ในช่วงทดเวลาบาดเจ็บแล้วครับ ทิ้งยาวขึ้นหน้ามาโอ้โหชาติออกมาชกลูกนี้แม่ยังทำได้ดีครับ แล้วไปดื้อๆเลยครับทศดูครับทศยังมีความเร็วอยู่ ให้มาโอ้โหเจ๋แทงหลุดเลยอาร์ดี้ยิงลูกนี้ปฏิเสธออกมาอีกโอ้โห หลุดมาแต่ละลูกนี่มูถามประตูนี่ก็จะหมดสิทธิ์เลยครับมาลูกนี้ยังดีครับ
คอเซนี่
เอาแล้วโดข้างหน้าว่างเลยเปิดโอ้โหเปิดไม่มีน้ำหนักครับไม่ผ่านดักกลับมาได้ครับมิดฟิลด์แอนดี้จังหวะเดียวมาพี่จา แล้วผู้ตัดสินเป่านกหวีดยาวหมดเวลาการแข่งขันครับโอ้โหเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งมิดฟิลด์แล้วก็เพียบครับโอ้โหวันนี้ก็ เอาชนะไปได้ครับเพียบอ้าวไม่ใช่ครับมิดฟิลด์ครับ พูดผิดนิดนึงเป็นมุกครับ <laughs> ออกใจเพียบหน่อย <laughs> ก็เป็นมิดฟิลด์ครับเอาชนะไปได้ครับสามประตูต่อหนึ่งครับเกมสุดท้าย ตอนนี้ก็ยังไงต้องขอบคุณผู้เล่นทั้งสองทีมครับทั้งมิดฟิลด์แล้วก็เพียบด้วยครับใคร สาบงสาบานอะไรไว้ก็รีบไป